Little Super Saiyan Chef, some or other, little Super Saiyan Chef, you know.
Bitch, a little Super Saiyan chef, so break a game up like a ref. I'm up right now, bitch. Fuck up next. I want that mouth, I don't want sex. Older chef, he be always flexing. I swallow pride with recollection. I'm pulling vintage cards out of my collection. I ain't got no time to talk, so just fucking tell. Bitch, this rapping shit is easy. 1, 2, 3, 4. 1 or 2 blunts, sparking camo, rolling 3, 4 more.
สวัสดีครับ ผมเบนทะเบียนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องนาฬิกา ที่ หลายคน สงสัยว่าทำไมมันแพงมาก นาฬิกา Richard Mille หรือ บางคนเรียกว่า RM นะครับ นาฬิกา RM เนี่ย ทำไมมันถึงแพง ทำไมตอนนี้มีคนได้รับความนิยม ค่อนข้างสูงขึ้นกว่าเมื่อก่อน นะครับ เรามาเข้าประวัติกันเลย ประวัติเนี่ย นายริชาร์ดมิลเนี่ยได้ก่อตั้งบริษัทเนี่ยตอนปี 2001 นะครับ ได้ก่อตั้งบริษัทริชาร์ดมิลขึ้นมาเพื่อผลิตนาฬิกาที่สวิตเซอร์แลนด์ นาฬิกา RM ผลิตได้ปีหนึ่งผลิตได้ประมาณ 3,000 เรือนต่อปีนะครับ และทุกเรือนเนี่ยผลิตด้วย handmade หมด แต่ละเรือนใช้เวลาเนี่ยประมาณ 40 วันผลิตได้ 1 เรือนทำให้ราคามันเนี่ยค่อนข้างสูง และวัสดุที่เอามาใช้แต่ละอย่างเนี่ย จะค่อนข้างเป็นเกรดพรีเมียม เช่น วัสดุเป็นไทเทเนียม หรือเป็นคาร์บอน หรือคาร์บอนอัด NTPT ที่ตอนนี้ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงมากนะครับ วันนี้ขอเสนอตัวหนึ่งเป็น RM11 RM11 เนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างสูงมาก คือในตลาดเรียกว่าซื้อง่ายขายคล่องดีกว่า นะครับ ซื้อง่ายขายคล่องเนี่ยคือเวลาเราเบื่อเราก็สามารถขายได้เลย เป็นได้รับความนิยมของคนทั่วโลกนะครับ คือไม่ใช่เฉพาะเมืองไทย RM11 เริ่มผลิตเนี่ยคือ RM11 FM RM11 FM เนี่ยผลิตมา ประมาณปี 2012 ถึงประมาณปี 2016 นะครับ วัสดุที่เอามาใช้เนี่ยของแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีหลายอย่าง เช่น รุ่นนี้จะมีทั้งเป็นไทเทเนียม หรือไม่ไทเทเนียมก็บางคนก็เรียกว่า 11 FM TI ส่วนเรือนนี้เป็น RM11 FM RG ไทเทเนียม หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นทั้ง rose gold แล้วก็เป็นไทเทเนียม ก็คือเป็น RG ด้านหน้า นะครับ วันนี้เรามีตัวอย่างของ RM11 FM RG ไทเทเนียม คือด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นทองนะครับ และด้านข้างเนี่ยจะเป็นวัสดุไทเทเนียม ถามว่าน้ำหนักเนี่ยจะหนักกว่าไทเทเนียมนิดนึงนะครับแล้วก็วัสดุที่เอามาใช้เนี่ยก็มีทองแล้วก็มีไทเทเนียมความกว้างของนาฬิกา RM11 เนี่ยกว้างอยู่ประมาณ50 มิลความหนาเนี่ยอยู่16 มิลนะครับบางคนเนี่ยดูแล้วเหมือนกับว่าค่อนข้างใหญ่สำหรับมือคนไทยแต่พี่เบนมองว่าไม่ใหญ่นะ สำหรับข้อมือพี่เบนเนี่ย6นิ้วเนี่ยก็ใส่ได้ค่อนข้างโอเคนะการทำงานเนี่ยลูกเล่นเนี่ยก็มี power reserve อยู่ได้55ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีโคโนกราฟแล้วก็มี GMT คือสามารถดูเวลาทั่วโลกได้ นะครับ และก็มี ปุ่มจับเวลา เราสามารถจับเวลาได้นะครับรุ่นนี้เขาจะทำมาเพื่อจับเวลาได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีตัวแสดงก็คือมีบ่งบอกวันที่และเดือนให้อยู่ด้านล่างนะครับบางคนเนี่ยมองไม่เห็นเดือนเลยเพราะว่าบางคนไม่ได้สังเกตจะมีเดือนอยู่ด้านล่างอยู่ตรงระหว่างเลขประมาณ4นาฬิกาและ5นาฬิกานะครับ ดูแล้วก็น่าใช้นะครับ รุ่นนี้ราคาเนี่ยก็สามารถหยิบเอื้อมได้ และขยับขึ้นมาอีกหน่อยนะครับคือเป็นรุ่นพี่ของ 11 FM ก็คือเป็น RM 1103 RM 1103 เนี่ยก็คือเป็นรุ่นพี่ของ RM 11 FM เป็นรุ่นพี่ยังไงก็คือเป็นรุ่นที่มันใหม่กว่าเริ่มต้นผลิตเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณปี 16 ถึงตอนนี้ปี 20 ก็ยังมีผลิตอยู่บ้างนะครับแต่ตอนนี้รุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะออกเป็น 1104 1105 ไปแล้วนะครับราคาเนี่ย 1104 1105 ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ 8 หลักไปแล้ว คือก็เลยแนะนำว่าถ้าใครเอื้อมไม่ถึงก็เป็นรุ่นนี้ก็ได้นะครับรุ่นนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากรุ่นเก่าคือ การทำงานเนี่ยจะเหมือนกันความหนาก็หนาเท่ากันคือ16 มิลความกว้างก็คือ50 มิลก็เท่ากันความสวยงามมันจะเพิ่มขึ้นเช่นขอบเนี่ยด้านข้างเนี่ยจะเป็นขอบหยัก ส่วนรุ่นเก่าเนี่ยขอบมันจะไม่หยักถ้าดูต่างๆกันตรงเนี้ยถ้าเราซูมกันเห็นเนี่ยมันจะเห็นว่าด้านเนี้ยจะด้านหยักด้านเนี้ยจะไม่หยักนะครับความทันสมัยและความสวยงามมันจะสวยขึ้นนะครับและปุ่มเม็ดมะยมที่ดูแตกต่างกันง่ายๆเลยคือปุ่มเม็ดมะยมเนี่ยจะต่างกัน นะครับดูง่ายๆเม็ดมะยมอันเนี้ยจะคล้ายๆเหมือนล้อรถยนต์นะครับอันนี้จะเป็นแบบธรรมดานะครับแต่ส่วนวัสดุอันนี้ก็เหมือนกันจะเป็นทองและก็ไทเทเนียมก็คืออันนี้เขาเรียกว่า 1103 RG ไทเทเนียมเหมือนกันนะครับเหมือนกันรุ่นนี้แต่เปลี่ยนคำว่า FM เป็น 03 แค่นั้นเองและ ส่วนความสวยงามมันก็จะสวยงามกว่ารุ่นนี้ก็คือรุ่นใหม่กว่าดูแล้วก็น่าใส่ บางคนเอื้อมไม่ถึงก็ไปเอาตัวเก่าก็ได้ส่วนการทำงานลูกเล่นก็คล้ายๆกัน ดูด้านหลังเนี่ยหลังบานพับเนี่ย มันจะเป็น rose gold ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วถ้าเป็น rose gold จะทำเป็น rose gold มาให้อยู่แล้วนะครับแล้วเรามาดูอีกรุ่นหนึ่ง เป็นรุ่นเดียวกันกับตัวนี้แต่เป็นวัสดุคือไทเทเนียมจะมีลักษณะที่มันเบา และทนทานมากได้รับความนิยมมากนะครับวัสดุเนี่ยเท่ากันความหนาเท่ากันเพียงแต่ด้านหน้าไม่ได้เป็น rose gold แค่นั้นเองถ้าเทียบกับตัวนี้นะครับ จะไม่เป็น rose gold แต่ส่วนใหญ่อย่างอื่นเท่ากันหมดเหมือนกันหมดด้านข้างก็เป็นไทเทเนียมเหมือนกันเพียงแต่ด้านหน้าเท่านั้นเองที่ว่าเป็น rose gold นะครับตัวนี้ออกห้างมาเนี่ยตัว 11 FM เนี่ยออกห้างมาเนี่ยดูง่ายๆสายเนี่ยจะเป็นประมาณลักษณะเป็นบั้งลักษณะประมาณนี้อันนี้คือสายเปลี่ยนได้ลูกเล่นจุดดีของ RM เนี่ยก็คือ เราสามารถเปลี่ยนสายเองได้เลยเราสามารถซื้อสายเปลี่ยนแล้วเราก็จะเปลี่ยนมุมมองของเราเปลี่ยนมุมบางคนเนี่ยซื้อมาปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนสายหลายๆเรือนคิดว่าเรามีหลายๆเรือนไม่ใช่แต่เราเนี่ยแค่เปลี่ยนสายเท่านั้นเองมันก็เลยทำให้ดูแบบเรา feel อารมณ์เรามีนาฬิกาได้หลายเรือนจริงๆเนี่ยสายเดิมเนี่ยมันจะเป็นสายสีดำนะครับสายของ standard ออกห้างจากศูนย์เนี่ยจะเป็นสีดำก็คือสายนี้จะเป็นบั้งแบบนี้คนละอย่างกันนะครับ11 FM เนี่ยมันจะเป็นบั้งแบบนี้ เห็นไหมฮะบั้งจะบั้งตรง ถ้าอันเนี้ยคือสายของ 1103 คือบั้งใหม่ นะครับ 1103 เนี่ยเป็นบั้งใหม่ตั้งแต่ ตัวนี้อย่างเงี้ยฮะคือเนี่ยสายของ 1103 1103 เนี่ยออกศูนย์มาจะเป็นบั้งใหญ่บั้งดำอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราสามารถซื้อสีเปลี่ยนได้ตลอดสายเนี่ยตกอยู่ประมาณเส้นหนึ่งประมาณ 20,000 กว่าถึง 30,000 นะครับอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกไว้ว่า RM เนี่ยเขาทำการตลาดดีมาก คือไม่ใช่ว่าคุณอยู่ดีๆเนี่ยคุณจะไปซื้อสายที่ศูนย์ได้เลยนะ หมายถึงว่าคุณอยากจะไปซื้อสาย RM อ่ะผมอยากจะไปซื้อสายที่ศูนย์อยากไปซื้อสาย RM มาใส่เลยอยากได้สีเขียวสีเหลืองสีแดงจะไปขอเบิกที่ศูนย์เขาไม่มีสายให้คุณนะ คุณจะต้องเอานาฬิกาเนี่ย ใส่เข้าไปแล้วเขาจะใส่มาให้คุณออกมา คุณอยู่ดีๆจะไปซื้อสายคุณต้องมีนาฬิกาถึงจะไปเข้าไปที่ศูนย์เบิกซื้อสายมาได้ นี่แหละคือจุดแข็งของเขา คือเขาไม่ขายของให้คนซีซัวอยู่แล้วนะครับมองว่าการตลาดเขาเป็นเกรดพรีเมียมขึ้นมานะครับ RM เนี่ยที่ผลิตออกมาตอนนี้ จะผลิตแค่ 3,000 เรือนลองคิดดูว่าถ้า 3,000 เรือนเนี่ยจะตกในถึงเมืองไทยเนี่ยแทบไม่มีอยู่ไม่กี่เรือนเองก็แบ่งมาเหลืออยู่ประเทศไทยอยู่ไม่กี่เรือนแค่นั้นเองมันทำให้ราคามันค่อนข้างสูงและทุกเรือนจะผลิตด้วย handmade หมดนะครับลองมาดูว่า ข้อมือพี่เบนเนี่ยประมาณ 6 นิ้วนะครับมาใส่ดูแล้วเนี่ย ถามว่าใหญ่ไหมก็ใหญ่นะแต่พี่เบนมองว่าใส่แล้วก็เข้ากับข้อมือเหมือนกันนะถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆใส่แล้วก็ดูสวยลักษณะ เป็นเหมือนแบบเข้าข้อดีเหมือนกัน นะครับ ถามว่าใหญ่ไหมพี่เบนมองว่าก็พอดี ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปสำหรับคนข้อมือ6นิ้วหรือถ้าเกิดคนไหนข้อมือ6นิ้วครึ่งหรือ7นิ้วพี่เบนแนะนำให้ใส่รุ่นนี้เลย และใส่แล้วจะไม่ผิดหวังเพราะว่าราคาก็ขึ้นตลอดอยู่แล้ว นะครับ โอเคงั้นวันนี้เรียบร้อยเดี๋ยววันหน้าพี่เบนจะหา RM อาจจะไปหาหยิบยืมจากนาฬิกา RM จากเพื่อนมาแล้วมารีวิวให้ดูรุ่นที่เขาอาจจะชอบกันก็คือรุ่นนี้ เป็น RM 3502 และเดี๋ยววันหลังแล้วเราจะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
Little Super Saiyan Chef. Some or other little Super Saiyan Chef, you know?
Bitch, a little Super Saiyan chef, so break a game up like a ref. I'm up right now, bitch, fuck up next. I want that mouth, I don't want sex. Older chef, he be always flexing. I swallow pride with recollection. I'm pulling vintage cards out of my collection. I ain't got no time to talk, so just fucking tell. Bitch, this rapping shit is easy. 1, 2, 3, 4. 1 or 2 blunts, sparking camo, rolling 3, 4 more.